ครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการสร้างลายบนไม้ระแนงกันนะครับ ในมือที่ผมถืออยู่นี่คือไม้ระแนงที่เตรียมไว้สำหรับสร้างลาย จะสังเกตเห็นว่าที่บริเวณพื้นผิวยังมีฝุ่นอยู่ ให้เราทำความสะอาดโดยใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ เช็ดให้ทั่ว จากนั้นนะครับเราก็สังเกตดูว่ายังมีฝุ่นเกาะอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีฝุ่นเกาะแล้วให้ทำการทาสีรองพื้นเทาโดยใช้แปรงขนอ่อนตัวนี้นะครับ จุ่มสีรองพื้นเทา แล้วก็ทาให้ทั่วบริเวณพื้นผิวนะครับ ครับ เมื่อทาทั่วแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้แห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วค่อยมาทำขั้นตอนถัดไปนะครับ เมื่อสีรองพื้นเทาแห้งแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป คือการลงด้วยรองพื้นขาวมะลินะครับ เพื่อเป็นการปรับเฉดพื้นผิวนั่นเอง เมื่อทาสีขาวมะลิทั่วแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้สีแห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนทำขั้นตอนถัดไป เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างลายไม้กันแล้วนะครับ วิธีการสร้างลายไม้เราจะมีอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งคือการสร้างลายไม้บนสีทับหน้าชั้นที่หนึ่ง นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการทาสีทับหน้าชั้นที่สองแล้วสร้างลายนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่วิธีการสร้างลายไม้บนสีทับหน้าชั้นที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยการลงสีชั้นที่หนึ่งให้ทั่วก่อนนะครับ หลังจากทาสีทับหน้าชั้นที่หนึ่งทั่วนะครับ ชิ้นงานจะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราใช้แปรงสร้างลายตัวนี้นะครับ ในการสร้างลายไม้บนไม้ระแนงต่อไป แล้วก็ลากไปนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ลายไม้บนสีทับหน้าชั้นที่หนึ่งนั่นเอง แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ สำหรับการสร้างลายไม้บนสีทับหน้าชั้นที่สองนะครับ ในสีทับหน้าชั้นที่หนึ่งนั้นให้เราทาสีให้ทั่วพื้นพื้นผิวจนเพียงพอครับผม ทาให้ทั่วนะครับ หลังจากทาทั่วแล้วเนี่ยให้เราทิ้งไว้ให้แห้งก่อนที่จะทำสีในชั้นที่สองถัดไปนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการทาสีทับหน้าชั้นที่สองนะครับ เรามีตัวอย่างสองชิ้นนะครับ ตัวอย่างชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเราสร้างลายไม้ไว้ที่สีทับหน้าชั้นที่หนึ่งนะครับ และอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราจะทำการสร้างลายไม้ในสีทับหน้าชั้นที่สองนั่นเองนะฮะ เรามาเริ่มจากชิ้นงานที่สร้างลายไม้ในในสีทับหน้าชั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ ที่เหลือเราก็แค่ทาสีทับหน้าในชั้นที่สองลงไปนะครับ เพื่อกลบรอยขาวบนบริเวณที่ชั้นที่หนึ่งนะครับ ทาให้ทั่วบริเวณนะครับ เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้คุณก็ได้การสร้างลายไม้ที่สีทับหน้าชั้นที่หนึ่งแล้ว และเราก็ทิ้งไว้ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันที่การสร้างลายไม้ที่สีทับหน้าชั้นที่สองกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการทาสีทับหน้าชั้นที่สองลงไปก่อนนะฮะ ทาลงไปให้ทั่วบริเวณนะครับ ทาให้เต็มหน้าเลย เสร็จแล้วนะครับ ใช้แปรงสร้างลายไม้นะฮะ ลากตามยาวนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้คุณก็ได้สีลายไม้ที่สร้างจากสีทับหน้าชั้นที่สองแล้ว เห็นไหมครับ ด้วยแปรงสร้างลายไม้กับสี sherapaint ของเรา ก็ทำให้เรื่องการสร้างลายไม้ที่บ้านของคุณเป็นเรื่องง่ายๆแล้ว